สวัสดีครับ นี่อยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะครับ นี่เราก็ได้งานแล้ว นี่เป็นนี้นะ ซ้ำ อันนี้เป็นรอบที่ 2 ของสถานที่นั้น โอเค คราวนี้เราใช้เป็น Scania R Series ครับ ก็คือคันเดียวกับรอบที่แล้วแหละ Scania รุ่นยอดนิยม <laughs> เอ้ย เสามายังไง โอ้เย่ไปครับ เวลา 8 ชั่วโมงครับ ระยะทาง 126 ไมล์ โอเค นอนไม่ได้นะ ไม่ต้องนอน <laughs> เราก็ไม่ต้องนอนยังไม่ง่วง ปกติถ้าเกิดงานมันต้องการให้เรานอน มันจะบวกเวลาให้เราอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไปนอนซ้ำเนี่ยแบบนอนเบิ้ลๆอ่ะปึ้งๆ ก็จะเลทนะ เราต้องดูดีๆแงกแงกแงก126 ไมล์ครับผม คันนี้แบบไฟไอ้นี่มันไม่ค่อยชัดนะ ไฟเลี้ยวซ้ายนะ มันเล็กไปนิด ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วก็เลขน้ำมันก็ไม่ค่อยชัด เลขน้ำมันนะฮะ200อะไรนะ40ใช่ไหม ตัวเลขมันเล็กเหลือเกิน สู้สแกนเนียไอ้นั่นไม่ได้ สแกนเนียของR Series 2009 นั้นตัวเลขใหญ่เลย หน้าจอใหญ่ แต่คันนี้ก็เครื่องยนต์ดี แต่ยังดังกว่า 2009 นะ แต่ก็โอเคครับ ใช้ได้คันนี้ 100 ไมล์ฮะ เนี่ยเสียงมันเงียบๆนะ เปิดไฟเลี้ยวไม่มีเสียงเลยเงียบกิ๊บ อย่าได้แบบเสียงแบบแต๊กแต๊กแต๊กอะไรเงี้ยเท่กว่า เนี่ยเสียงมันเงียบๆนะไม่มีแต๊กแต๊กแต๊กซะหน่อย ว้าว เลี้ยวเลยนี่ น้ำหนัก 27,000 แต่สแกนเนียนี่จุดเด่นเลยอะคือแบบเกียร์หนึ่งอะนะเกียร์แรกๆอะเกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ยมันขึ้นมาไวมากเลยความเร็วมันปื๊ด1 ถึง 20ไวมาก ออกตัวเร็วอะ แล้ววิ่งตรงเนี่ยนะ ใช้มุมมองเบอร์6ดีสุดเลย วิ่งตรงๆไกลๆไม่ต้องเลี้ยวเยอะ เบอร์6เจ๋งสุดละ ว้าวไอ้คันนี้มันขนอะไรมาวะ เราก็จะพยายามแบบไม่กักเลนนะเราพยายามแบบวิ่งเข้าเลนที่มันวิ่งช้าถ้าเราแบบ ใช้แค่เลนซ้ายเป็นเลนแซงเท่านั้น พยายามจะไม่กักเลน แซงได้เปล่าแซงได้เปล่า รถสวนแล้วบอกด้วย อุ้ยมุมนี้อันตรายเว้ย มุมนี้เราไม่เห็นรถ แยกหน้าเลี้ยวขวา เฮ้ยเอาอีกแล้วงานเข้าอีกแล้ว ตำรวจมันหาเรื่องอีกแล้วเว้ย โอ้ย มาเสียตรงนี้แล้ว โอ้โหแม่ง โอ้ยจงใจอ่ะ นายจงใจนี่หว่าไอ้นี่ไม่ใช่รถเสียแล้วไอ้นี่นายจุดรถ จุดไฟเผา ตรงนี้เลยมากกว่ามั้ง นี่คือจงใจสร้างผลงาน 32 ไมล์ฮะ เสียงแม่งคนละอย่างเลยแตรคนละแบบ รถไฟ แยกหน้าเลี้ยวขวา โอ้ยถนนลื่นอ่ะ ใจเย็นๆโอ้ไฟแดง เอ้ยโหมันเลี้ยวโคตรโหด รถเกิดคว่ำรถเกือบจะคว่ำเลยนะเมื่อกี้ ไอ้รถเมื่อกี้ ใครสอนมาเลี้ยวอย่างนั้นวะ <laughs> เรียนโรงเรียนไหนมาวะ โอ้แม่งเลี้ยวทีรถเกือบตะแคง ออกตัวล้อฟรีเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยนี่แซงเราแล้วไงโอ้ย เฮ้ยโหแล้วตบอีกแม่งตบด้วย ไอ้ยะ ไอ้นี่มันโหดเลี้ยวไปเลยเลี้ยวขวาไปเลยเพื่อน เพื่อนเลี้ยวไปเลยเพื่อน เอา เสียจังหวะหมด ข้างหน้าไฟแดงเว้ย นี่รถเมล์สาย8แน่เลยคันนี้ ออกตัวแบบวืบทีเดียวโอ้โหรถเกือบคว่ำ ทางม้าลาย แซงเลยไหม มีรถเปล่าวะโอ้มีรถมา รถเยอะเลย คันนี้จะเลี้ยวเว้ย เอ้ย โอ้โหตกใจนึกว่ามันจะเบรกเมื่อกี้ รถพวกนี้แม่งแบบ <laughs> ไม่ค่อยอยากไปจี้ไปเลยแม่งมันจะเบรกมันก็เบรกนะบางทีแบบ ทางโล่งๆมันก็เบรก มันต้องเบรกทุกทีอะ ถ้าใครไม่ชอบเสียง ติ๊กตอกติ๊กตอกแบบเปิดไฟเลี้ยวก็คันเนี้ย เงียบกิ๊บเลยนะไม่มีเสียงเปิดไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวแม่งก็มองแทบไม่เห็น แต่เสียงเครื่องยนต์ดัง แต่ความจริงเราชอบไอ้ R แบบ 2009 มากกว่าเว้ย เสียงแบบ มันได้ยินเสียงไฟไง อันนี้มันไม่ได้ยินเสียงไฟมัน ได้ยินแต่เสียงเครื่อง เอาไปเลยส่งงาน1จ็อบ มันต้องส่งตรงไอ้คนงานยืนอยู่นั่นแน่เลยใช่ไหมอ้าวไม่ใช่เว้ยเดาผิด ปกติมันชอบเนี่ยมันชอบมาส่งแบบตรงที่คนงานยืน นี่รถ สีสวย ดอมเดโป้ แน่มีธงด้วยนะเท่ดี วิ่งมาปุ๊บธงปิว โอ้ อยู่ริมสุดเลยเหรอ โอเค เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย เฮ้ย เบี้ยวเบี้ยวหน่อย ขอเบี้ยวเบี้ยวหน่อย เลี้ยวเข้าไปหน่อยเลี้ยวเข้าไปหน่อย ดันเข้าไปหน่อยเพื่อน อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ไม่สวยเลย อึ๊บ พอดีป่ะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค โอเค ไม่สวยอะ อ๋อโอเคอย่างเงี้ย ได้ละ <laughs> อย่าขยับเยอะ ตาเอียงตาเบี้ยว โอเค แวบแวบแวบ โหมุมนี้มันแบบ กันแดดนะเนี่ย มุมนี้แดดไม่เข้าเลย มันบังหมดเลยนะ มุมนี้ได้อยู่ สแกนเนีย R Series ฮะคันนี้ มันแตกต่างตรงไหนวะดูข้างนอก คล้ายๆกันนะ แปะเข้าไป ส่งงาน จ็อบที่ 16เอาว่ะ จ็อบที่ 16 แล้วขาดอีก 8 งานครับ อันนี้มาแล้ว 2 ใน 3 นะ 24 ถ้าเกิดหาร 3 ก็จะได้ส่วนละ 8 ใช่ไหม 8 8 8 เราเสร็จมาแล้ว 16 งานก็คือ 2 ส่วนแล้ว เอาว่ะ อีกไม่ไกลฮะ 24 งานนะ ไม่ไกลเท่าไหร่ สวยดี โอเคครับ นี่ก็ Scania R Series นะ